โอเคก็สวัสดีครับ ผมพีสิงเจนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Far Cry สาม นะครับ โอ้ย ก็อันนี้เป็นเกรียนคลิปพิเศษอันที่หนึ่งนะ คือเกรียนพิเศษวันนี้เราก็จะมา ปลดล็อกเสาอากาศกันนะ Radio Tower เพื่อที่จะอาจจะได้แบบ อยากอัปเกรดปืนอะไรประมาณนั้นพวกนี้ปืนน้อยอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีปืนเทพๆใช้ โอเค เดี๋ยวผม restock ปืนก่อนเดี๋ยวจะไปยึด อะไรวะ หอคอยกันนะฮะ มีอะไรบ้างวะ อืม ปืน เอาเฮียอะไรไปดีเนี่ย ไปยึดค่ายมันด้วยดีกว่า น่าจะ เอาแบบเตลเตลไปปะ เตลเตลไป เอาไอ้เสาไปด้วยเดี๋ยว ไอ้เสา โอเคเลย อ่า อ่า อะไรวะ เอ้นี่ น่าจะโอแล้วล่ะ ไปอาโม อ่า โอเค เคลียร์สต็อกอ๋อเคลียร์ไปแล้ว โอเค แล้วก็ไปตะลุยกันเลยนะ เราจะไม่เสียเวลา อืม เอ้ย ไปทาง ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ที่คราวที่แล้วเราเคยไปมันก็คือ รู้แล้วคืออะไรเครื่องร่อนนะครับ <laughs> เย่ไปเลย เอ้ย แต่เรายังไม่ได้กำหนดเป้าหมายเลย เป้าหมายไหนดีอะ เป้าหมายไหนเรายังไม่ได้ล็อกหรืออะไรยังไงเนี่ย เออ หมดแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่จะล็อกกันหมดแล้ว ก็ เออ เออ ไหนวะ อันนี้ได้ปะ หรือไม่น่าจะได้ อันนี้เดี๋ยว ยึดค่ายมันเดี๋ยวครับ เอ้ย มันไกลไปแล้วอันนี้ โอเค เสียเวลาเยอะแยะละ เออ เราก็จะไป เฮ้ย ทำไม target ไม่ขึ้นอ่ะ ขอแป๊บนึงครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออ นี่ไง โว้วโว้วโว้ว โอเค บินบินไป เราจะบินบินไป โอ้โหเย่ เออเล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  ไม่น่าเลย ผมต้องมาเล่นใหม่ เซฟมันหายเนี่ย เซ็งมากเลยครับเนี่ย เออ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็ผมก็เล่นถึงตอนไอ ตอน part ที่สามไปนะ ถึงประมาณตอนนั้น เดี๋ยว part ที่สี่ก็จะตามมานะครับ เออ อันนี้เรามาเกียนอัปเกรดของกัน หน้า ข้างล่างมีพวกมันหรือเปล่า ไม่มีนะ เราล่อนไปอย่างสะดวกสบาย อืม ผมอยากล่อนมั้งนะเนี่ย ไอ้เครื่องล่อนแบบเนี้ย ผมเคยเห็นอยู่นะ แต่บ้านเราคงจะทำยาก <laughs> ด้วยอะไรด้วย เครื่องร่อนนี่ผมเคยเห็นที่ในหนังในบราซิลมั้งครับ มันต้องร่อนจากภูเขาสูงๆนะ โอ้ เราถึงว่ามาแล้ว เอ้ย คุ้นๆให้ตรงนี้ตรงที่เราเคย part ที่สามเนี่ย เออ ที่เราบอกจะมาปลดล็อกเสาเนี้ย เออ เออ ฮ่าฮ่า เอ๊ะ มาถึงที่เลยโว้ย โอ้ย มีนกด้วย มีอะไรเปล่า เอ้ย ลง โอ้ เย่ ถึงเป้าหมายโดยสวัสดิภาพ โอเค เคลียร์ ไม่มีอะไรนะ เอ้ย มีเสียงปืน เฮ้ย ไม่เป็นไรอะ เราปลดล็อกเสาอากาศ อ่า ตอนกลางคืนด้วย อืม เออ เออ ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อ นี่ เออ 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 เดิน ตึก ตึก เดินไป อืม อะไร โอ้โห อืม เสาอากาศแม่งออนแอนออนแอน มันจะตกไหมเนี่ย ไม่นะ ไปไหน อ๋อ ทางนี้ เสาอากาศแต่ละอันมันก็ทางขึ้นไม่เหมือนกันด้วย เออ ผมลองดูแหละ มัน เอา ไงต่อเนี่ย ทีนี้ไงต่อ นี่อ่ะ เอา ขึ้น เออ เออ โอ้ย แม่งขึ้นยากจริง อะไรเนี่ย เอาขึ้นไป ขึ้นดิ เอา เออ เจสัน เออ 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 ถึงแล้ว อืม โอ้ beautiful choice โอ้ อ่า ได้ สามสิบเจ็ด เหรียญ ก็โอ โอเค เปิดเสาอากาศเลย กระเทาะ กระเทาะ เปิด ดึงออก ดันขึ้น ผลักไปขวา เย่ <laughs> ดึง ตึง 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 โอ้ มีพวกมันอยู่นั้นด้วย สันดานเราก็คือต้องไปจัดการมันนะจ๊ะ อันนี้แหละ ตึง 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 โอ้ สมบัติ เย่ ปลดล็อกอะไรบ้าง เอ้ย เมื่อกี้ไอที่มันบอก อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันอยู่นี่ อ่า โห เหลืออีกตั้ง เฮ้ย ปลดล็อกปืนกลหนัก พี เค เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด โอ้ แจ่มเว้ย อ่า โอเค นี่ไง Airdrop ไอ้ Supply Drop อยู่นั้นน่ะ เราก็จะ จะทำไงดี จะสอยมันก่อนดีกว่า นะเราจะสอยระยะสูงโคตรๆเหี้ยๆเลยนะ อ่าเอาเอาเอาตัวไหนต่อตัวนี้ก็เลยวะ เฮ้ยไอ้นี่มันมาเว้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย มันจะรู้ไหมวะ ว่าเราอยู่บนหอคอย มึงจะยิงถึงเหรอมึงจะยิงถึงเหรอครับโอเค ไปบินอุ้ยโอ้โหเกือบ เย้ อืม ลงเออเออมา โอเค อะไรอันนี้ใช้ supply drop โอเคเราจะไปส่ง ยากันนะครับส่งยา <laughs> ไม่ใช่ยาบ้านะส่งอะไรยังไง supply drop สองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี โอเคไปเลย let's go man yeah แว้นเลยอ๋อหนอ หนอ อืมหืม วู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  อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ๋อฮะเฮ้ยมันชนนี่ปิ้งหมูกันเลยเหรอฮะ เชี่ยโอ้โอ้ยแม่งไล่ตามโอ้ยโอ้ยกระสุน เอ้ยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเฮ้ย ต้องรีบไปแล้วอ้า เราไม่มีเวลามาช้าๆกับพวกมันหรอก เราต้องไปส่งยา ให้ทัน โอ้โอ้ยนู่นนี่เป้าหมายอย่างนู้นเลย โอ เค ถึงแล้ว มันตามมาแน่เลย ตามมาปะเฮ้ยตามมาด้วย มันตามมาใช่ไหม ตามมาใช่ไหมครับ ตามมาแล้วครับ ตามตามอ่ะตามมา กูไม่ใช่ดารานะเว้ยมึงตามมาขอลายเซ็นไง นี่กูมีแต่ลายลูกปืนให้มึงนี่ เคลียร์ครับผม อ่าโอเค คลำหัวนมหน่อยนะเพื่อน <laughs> เย่สิบเหรียญ อืม อ่า เอ้ยไม่เอาปืนมันไม่เอาเฮ้ย อะไรวะ กูจะดูของสักหน่อยอืม เอาปืนหายไปไหนอะ What the fuck ปืนอยู่ใต้ท้องรถ เอ้ย ลงลงลงอ๋อนี่ ปืนโปรดผม เฮ้ย แล้วก็ รูปไร้ลมเล้า <laughs> โอเค อืมรอกระสุน อืม part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ part เนี่ยนี่เป็น พิเศษครับเป็น special เกียน special <laughs> เอ้ย เดี๋ยว ระเบิดอ่ะเฮ้ยไม่มีระเบิดที่มาแล้ว ไม่ได้ซื้อมา โอ้ย fast travel ไปที่อื่นดีกว่า อ๋อ ไปไหนต่อดีครับ เราเปิดตรงนี้แล้ว ในเมื่อเราเปิดตรงนี้แล้ว เราจะเหลือฐานนี้ไปทำไมล่ะครับ ไปทำลายมัน ทางไหน ทางนู้น ไปเลยครับ สัญชาตญาณดิบบอกเราว่าเราต้องไป เย้ อืม โว้โว้โว้ อ๋อ ขับรถ ขับรถเราขับแบบตามทางได้แล้วขับ extreme นะ มันเป็นเกมมันทำแบบไว้ให้แล้วก็อย่าไปตามทางมันเยอะ extreme หน่อยก็ได้ เอ้ย กวาง กวาง กวางก็ชนสิ กวางก็ อื้อหือกวางลอย อะไร โอ้ รถไปไม่ทัน บางครั้งไปทางทางมันก็ดีนะ <laughs> แต่บางครั้งก็ต้องไป extreme บ้าง กวาง กวางเหรอ กวาง อื้อหือ แม่งหลบ แม่งหลบ นี่ โอ้ โอ้โห เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้ป้อมปืนที่มันว่าปะวะ อ่า เราต้องเป็นคน โอ้ มีแร่เยอะเลย ไม่ใช่แร่ กล่องเงิน อ่า โอ้ โอ้ย อยู่กับสิบสามเหรียญเนี่ย โอ้ ดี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  เอ้ย ตรงนั้น ฐานญี่ปุ่น อ่า เย้ จดหมาย จดหมายเหตุกรุง จดหมายเหตุนี่มา แน่ ได้แล้ว จดหมายเหตุ ฉบับแรกมัน โอ้ ได้ห้าร้อย เอ็กซ์ พี ด้วย โอ้ แจม ฮ่า อ่าฮะ อีกสองกล่องอยู่ไหนเนี่ย มันบอกว่าอยู่ตรงนี้ ว้า ไม่ชักช้า ผมก็ เอ๊ะ เออแหละ อ้าว เฮ้ย กูขึ้นมาทำไมเนี่ย ไอ้ตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย โอเค ขึ้นไป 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 อ้า ขึ้น เออ เออ นี่ ขึ้นรถ อ๋อ อืม มันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า เราต้องเอาเรือไปด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องลงไป เอา เอาเรือ ลงไปเอาเรือ I want the boss เอ้ย นั่น พวกมัน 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 สัญญาณดิบ แล้วก็วิ่งชนมันเลยนะครับ อย่าไปคิดอะไรมาก ไม่ตายเลย ไม่ตายกูก็ยิง อ่า เฮดช็อต เฮ้ย เคลียร์นะ ผมว่ามันไม่เคลียร์นะ มีพวกมันอยู่นะ เดี๋ยว ก่อนที่มันจะมาเราก็ต้องโดของก่อน มันคือสัญชาตญาณ โอ๊ย มันเห็นแล้ว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ นี่อะไรฮะ อะไรฮะ นี่ นี่ไง นี่ นี่ อ้าว ตาย อ้าว โอ้ย เอ๊ะโอ้นั่นมีพวกเราอยู่ด้วยเนาะ เนี่ยมันอยู่นะ เอ้ยมันโดนอะไรอ่ะ อ๋อมันตายแล้ว เนี่ยเอ้ยยิงอะไรอยู่ Take down yeah <laughs> จอดครับผม อะไรไปไงต่อวะ โอ้ นิ้วหักเลยอ่ะ เออ โอ้ไกลอ่ะ ไกลอ่ะเออก็ อืมไกลก็แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ part นี้ก็รู้สึกว่านานละ ไม่ใช่ part ดิเกียนครับเกียนเกียนพิเศษครับ สำหรับเกียนพิเศษที่หนึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามชมเกียนพิเศษที่สองนะ แล้วก็เดี๋ยวมี part สี่ก็เดี๋ยวจะมาแล้วโอเคก็วันนี้พี่เซนเจ็ดก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับอาจจะมี ปัญหาเล็กน้อยก็ขออภัยนะครับโอเควันนี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ